สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook Party นาแฝกนะครับ วันนี้ จะมาถ่ายคลิปให้น้องชายดูครับผมสวนฝั่งน้องชายครับ ผมเผลอแค่วันเดียวครับ เผลอช่วงเอ่อ เกี่ยวข้าวและตากข้าวครับ ไปติข้าวอยู่ ไปพลิกข้าวครับ โดนไป นับแล้วทั้งสวนนี่โดนไปสี่ต้นครับ ต้นนี้อาการหนักที่สุดหนักกว่าทุกเพื่อนเลยดูยางมันออกครับ ครับ ปกติเนี่ยต้นนี้นี่เต็มเกือบเต็มถ้วยนะครับ เผลอแค่แป๊บเดียวนั่นเองเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ อาจจะเปิด ยางเดียวนะครับ ผม มือเดียวอาจจะ ถามว่าน้ำยางมันจะเป็นยังไงนี่ครับ เชื้อรามันจะเข้าครับ มันไปเร็วมากนะครับ ยิ่งถ้ามีความชื้น เช่นน้ำ น้ำค้างจับใบยางอย่างเงี้ย ถ้าตอนคุณกรีดยางคุณแหงนดูเนี่ยแสดงว่าเชื้อราลงแน่นอนครับ นะผมแต่ถ้าลมๆแบบเนี้ย เชื้อราจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ามันแห้ง นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าราเส้นดำครับผมลงเต็มวิธีแก้ไขนะครับ ผมวิธีแก้ไข <coughs> คือเราต้องสกัดกั้นนะครับ สกัดกั้นไม่ให้มันไปต่อ ไม่ให้มันลามมาถึงหน้านี้ครับ ผมที่ผมเปิดใหม่เนี่ย ถามว่าแล้วรักษาได้ไหมได้ครับได้ แต่มันต้องมีน้ำครับ น้ำฝนหรือน้ำอะไรพวกเนี้ย คือ ต้องมีน้ำครับ มันถึงจะรักษาได้ ถ้าไม่มีน้ำก็ แค่สกัดกั้นไม่ให้มันลามไปต่อเท่านั้นเองครับ ได้แค่นั้นครับ ไม่สามารถที่จะรักษาได้อย่าง สมบูรณ์ครับ ต้องรอมีน้ำน้ำฝนเงี้ยฝนตกมาเงี้ย เราถึงจะรักษาได้ ถ้าไม่มีน้ำ ก็ มันก็ยากอะครับ ยากมาก นะครับ ทาสกัดไว้ครับผมไม่ให้มันไปต่อ นะครับ ทาสกัดไว้ เป็นยาฆ่าเชื้อราครับ ถามว่ายี่ห้อไหนดี อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับผมชอบทางไหนก็ไปทางนั้นครับผม แต่บอกไว้ก่อนนะ อ่า เชื้อรา เอ่อทั่วในท้องตลาดทั่วไปอ่ะปีแรกเขาจะให้นะครับ ปีที่สองเขาจะไม่ให้ ทำไมอ่ะเพราะเขาหลอกคุณสำเร็จไงครับ ผมเจอเจอมาหลายยี่ห้อแล้วครับ ปีแรกนี่หูรักษา ลาเส้นดำลาชมพูลานั่นลานี่ อุ้ยสุดยอดเลย ครับผม ไม่ รักษาได้อย่างดีเลย แต่พอปีที่สองเท่านั้นแหละครับ ถอนออกหมดเลยเหลือแต่ฮอร์โมน เพราะว่ามันราคาแพงไงครับผม อันนี้ผมก็ทาเหมือนกันเพิ่งเปิดก็ทาไว้ครับ สกัดกั้นไว้ครับผมเพราะว่าต้นนี้มันมีเชื้อราอยู่แล้ว ความเสี่ยงที่มันจะมาถึงหน้านี้มันก็มีสูงครับ จะคิดว่ามันมาไม่ถึงนะครับ ว่ามันกระโดดได้เหมือนหมัดนี่แหละครับ เอาไว้ก่อน ครับผม มันมีอีกต้นหนึ่งครับอยู่มุมนู้นครับเป็นฝั่งของผมอันนี้ฝั่งของน้องชาย สกัดกั้นนะก่อนไม่ให้มันลามมา เผลอแค่แป๊บเดียวครับผม โอเคครับขอบคุณครับ